พาทัวร์สวนหน้าบ้านและหลังบ้านนะคะ เพื่อนๆค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ แม่ปาง and น้องณลินเช่นเคยค่ะเพื่อนๆค่ะ เอาบรรยากาศหน้าบ้านมาทักทายยามเช้า หมอกลงนิดๆกับกุหลาบเลื่อยกำลังบาน กุหลาบหน้าบ้านกำลังบานสวย หลังบ้านก็บานแล้วนะคะ เพื่อนๆที่ราคาดู โอ้ยสวยมากเลยอะ สวยมาก ดอกใหญ่ด้วย โน่นจุดโน้นก็สวยเห็นไหม บอกแล้วสวย สไปเรียเริ่มบานแล้ว สวนโน้นค่ะ ลาเวนเดอร์ณลิน โอ้ย สวนหน้าบ้านไม่ได้มาทำนานดูค่ะ หญ้าขึ้นแล้ว ลาเวนเดอร์ โน่นตรง เดี๋ยวจะพาเดินไปดูตรงโน้น ตรงทางเข้าบ้านเนี่ย ดอกไม้ก็เริ่มบานสวยแล้วค่ะ ชมพูนิดๆกับสายหมอกเช้าเช้า นี่ตรงจุด ตรงจุดตู้จดหมายนี่ก็สวยเลยนะคะ เห็นไหม เพื่อนบ้านโน่น ดอกไม้สีขาวของเพื่อนบ้านโน่น เดี๋ยวแม่บ้านต้องขึ้นไปทำความสะอาดบนเขา นี่ค่ะ จุดนี้ค่ะ จุดหน้าบ้านเนี่ยค่ะ หมอก หมอกนิดๆนะคะ เช้านี้ นี่ค่ะ จุดนี้บานแล้ว ชมพูบานแล้ว หมอกนะ หน้าบ้านไม่ค่อยได้ โชว์เท่าไหร่ เพราะว่ายังไม่ได้มา ดาหญ้าทำความสะอาดเห็นไหมคะ มัวแต่ทำหลังบ้านปีนี้ยุ่งหลังบ้านก่อนค่ะ ดูค่ะ วันนี้ต้องจัดแล้วค่ะ ดู ต้องมายกร่องใหม่ค่ะ ทุกปีค่ะ ดูกุหลาบค่ะ กุหลาบบานเต็มที่แล้วค่ะ ทุกจุดเลยนะคะ บานมาก สวยด้วย เห็นไหม แต่ละที่ แต่ละจุด ส่วน ลิลลี่นะคะ ลิลลี่ก็ จะบานแล้ว ลิลลี่ แล้วก็ลาเวนเดอร์ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวก็จะบานแล้ว ผลิมานิดๆแล้วเนี่ยค่ะ ส่วนจุดนี้แปลงผัก แปลงผักหน้าบ้านอันนี้ ปีนี้ลงแค่นี้นะคะ ฟักทองค่ะ ลงแค่ฟักทองส่วนไอ้ผักชีฝรั่ง เมล็ดร่วงมาเองอะ Come on girl. สวยอะ สวยอะ สวยมาก สวยจริงๆ พอเดินมาสวนหลังบ้านก็จะเห็นไหมคะ กุหลาบ กุหลาบทุกพุ่มทุก ต้น บานสะพรั่ง ส่วน Purple Island ของน้องณลิน ดอกเริ่ม ร่วงโรยแล้วนะคะ สวยอ่ะ นี่ กุหลาบ เห็นไหมคะ บานทุกจุดทุกต้นแล้วค่ะ บนเขานั่นค่ะ เขานั่นก็บานค่ะ ชมพู ส่วนเนี่ย เดี๋ยว สวย สวยมาก ไม่ชอบได้ไงเนี่ย บนเขา บนเขาเดินขึ้นไปค่ะ สวย หอมด้วยค่ะ อู้ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่สุกแล้ว อู้ มีดอกอีกแล้ว มีดอกอีกแล้ว อู้ ดีใจจัง มีดอกอีกแล้ว อู้ สุดยอดเลย อืม โอโดเมล็ดทานตะวันขึ้นแล้วค่ะ ที่แม่บ้านลง นี่ลงวันก่อนนะคะนะ butterfly นะ butterfly สีม่วงๆกำลัง ชอบพี่ อืม สตรอเบอรี่ต้องมาเก็บแล้ว กุหลาบค่ะ เห็นไหม อืม สุดยอดเลยปีนี้ พันธุ์เนี่ยนะคะ แม่บ้านลงไอ้ ต้นไอ้นั่นค่ะ ทานตะวัน แทงยอดขึ้นมาอีกแล้ว สไปเรียบานแล้ว มาดูสไปเรียกันค่ะ นี่ค่ะสไปเรีย สีม่วงม่วงชมพูชมพู โอ้ย ดูไปดูมา สวนหน้าบ้านและก็หลังบ้านแบบสวยสดงดงามตามท้องเรื่องอะ เก็บสตรอเบอรี่ เก็บสตรอเบอรี่ โอ้ย สวยอะ ฝนตก แล้วก็จะเก็บสตรอเบอรี่นี่ขึ้นสักหน่อย นี่วัดปีนี้เก็บอีกแล้ว ฝน สดๆในสวนนะคะ อาจจะมีดินน้อยนึง เพราะว่า ตรงนี้ไม่มีไอ้นั่นค่ะ ไม่มีเศษไม้ ไม่มีไอ้ที่รองนะคะ โอ้ย ลูกนี้มด ขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ สตรอเบอรี่หลังบ้าน แล้วก็ต้นเชอรี่ค่ะ ดูต้นเชอรี่ ต้นใหญ่สวยเลย อ่า ฟักทอง ขึ้นสวยแล้วต้นนี่เนี่ย ต้นฟักทองนะคะ เพื่อนๆที่รักค่ะ มันฝรั่ง มันฝรั่ง อืม สวย สวยอ่ะ สวยมากเลยอ่ะ ชอบจัง กุหลาบ กุหลาบปีนี้ได้น้ำฝนดี เลยดูสวย เดี๋ยวก็มีดอก เดี๋ยวก็จะมีดอกสวยแล้วเนี่ย เก็บครั้งละสี่ห้าหกลูก เมื่อเช้านี้เยอะมากมาไม่ทันมดหรือกระรอกมากินไปก่อนค่ะ ตรงข้างล่างเมื่อเช้านี้ที่ดูที่ดูเยอะมากตรงนี้นะคะ มาตอนบ่ายๆหายหมดเลย กระรอกมากิน กระรอกตัวเล็กๆ แบ่งกันกิน แบ่งกันกิน บรรยากาศช่วงบ่ายๆนะคะ ที่รักเพื่อนๆที่รักค่ะ เมื่อเช้าเนี่ยหมอกลงหนามาก พ่อปู่ไอแลนด์ของน้องณลิน นี่สวยอะ สวย ดูต้นไม้ที่แม่บ้านตัดแต่งกิ่งออกมาแบบ <laughs> ออกมาแบบตามใจชอบคนตัดนะ ได้แค่เนี้ยออกมาไม่ทันไอชิปมัง ต้นกล้าผัก คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆที่รักค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาชมสวนหน้าบ้านและหลังบ้านของแม่ปางแอนน้องณลินนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย